สวัสดีครับ สวัสดีพบกันกับช่องคนรักเกษตรนะครับ คลิปนี้คนรักเกษตรพาเพื่อนๆคนรักต้นไม้ คนชอบการปลูกต้นไม้มาพบกับต้นกล้วยไม้ดินนะครับ ลักษณะของกล้วยไม้ดินดอกจะมีความสวยงามสีสดใสประมาณนี้นะครับ ต้นกล้วยไม้ดินเนี่ยมีให้เลือกปลูกหลากหลายสีนะครับ ไม่ว่าจะเป็นชมพู แดง ขาว เหลือง หรือม่วงนะครับ ก็มีหลากหลายสีสันให้เลือกปลูกนะครับ อ่า อย่างที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ เป็นการปลูกลงดินปลูกใส่กระถางนะครับ เนี่ยครับ ลักษณะใบเนี่ยจะพับเป็นกลีบคล้ายๆกับใบหมากประมาณนี้นะครับ เนี่ยครับลักษณะของกล้วยไม้ดิน ซึ่งความพิเศษของกล้วยไม้ดินเนี่ย จะไม่แทงช่อออกที่ยอดเหมือนกล้วยไม้โดยทั่วไปนะครับ กล้วยไม้ดินเนี่ยจะแทงช่อมาจากข้างโคนของ ต้นกล้วยไม้นะครับ นะครับ ช่อดอกจะแทงออกมาจากรอบๆโคนของ ต้นของเขา ทำให้ ช่อดอกของเขามีความยาวมากกว่าใบนะครับ มีความยาวสูงกว่าใบ อ่า ทำให้มีช่อดอกที่แข็งแรงนะครับ แล้วก็ให้ดอกดกดอกสวย ช่อหนึ่งก็มี หลายสิบดอกเลยนะ มีมากกว่าสิบดอกเลยเนี่ยครับ ลักษณะใบก็จะมีความสวยงามประมาณนี้นะครับ ใบจะพับเป็นจีบประมาณนี้ ช่อดอกก็ขึ้นมาจาก บนดินเลยนะครับ ขึ้นมาจากแถวๆบริเวณรอบโคนต้นของกล้วยไม้นี่แหละครับ ความพิเศษของกล้วยไม้ดินก็จะอยู่ตรงนี้นี่เองนะครับ ลักษณะดอกจะสดใสมากนะครับ ดอกเนี่ยจะพวงใหญ่ นะครับ แล้วก็ในหนึ่งดอกก็จะมีหลายสีนะครับ ก็เป็นไม้ที่น่าเลี้ยงน่าปลูกน่าสะสมอีกตัวนะครับสำหรับกล้วยไม้ดิน กล้วยไม้ดินนะครับ มีถิ่นกำเนิดอยู่หลายๆที่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นพม่าหรือว่าประเทศไทยแถวๆภาคเหนือก็มีพบเจอ ส่วนด้านล่างก็มีไปจนถึงประเทศอินโดนีเซีย แล้วก็ลากยาวไปตามหมู่เกาะจนถึง ทวีปออสเตรเลียเลยนะครับ ดังนั้นกล้วยไม้ดินก็มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับ แล้วก็มีให้เลือกปลูกกันแบบ หลากหลายนะครับ นะครับ มีหลายสายพันธุ์นะครับสำหรับกล้วยไม้ดิน ก็เป็นไม้ที่ ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ชอบแดดนะครับ เนี่ยครับ ก็จะชอบแดด เต็มวันแล้วก็แดดรำไรก็สามารถอยู่ได้ แต่ถ้าเป็นที่ร่มเนี่ยไม่แนะนำให้ปลูกนะครับ เพราะว่ามันไม่เหมาะกับต้นกล้วยไม้ดินต้นนี้นะครับ กล้วยไม้ดินจะอยู่ได้ตั้งแต่แดดรำไรไปจนถึงแดดเต็มวันนะครับ ซึ่งกล้วยไม้ดินก็เป็นไม้ที่ชอบความชื้นสูงนะครับ ดังนั้น วัสดุที่นำมาปลูกก็ต้องสามารถเก็บกักน้ำได้ดี และก็มีธาตุสารอาหารที่เพียงพอนะครับ ต้องมีความร่วนซุยที่ดี ก็เป็น คล้ายๆต้นไม้โดยทั่วไปนั่นแหละครับ ก็ชอบดินที่มีความร่วนซุย ก็คือดินหมักใบไม้หรือดินหมักใบก้ามปูนะครับ เพราะว่าดินพวกนี้เนี่ยจะร่วนซุยแล้วก็มีความโปร่งน้ำนะครับ ไม่ขังน้ำ แล้วก็ผสมกาบมะพร้าวสับลงไปนะครับ กาบมะพร้าวสับก็จะช่วยให้ดินมี ความร่วนขึ้นอีกได้นะครับ แล้วก็ กาบมะพร้าวสับเนี่ยจะสามารถเก็บความชื้น เก็บกักน้ำ ไว้ได้ในไว้ได้ดีนะครับ ก็เนี่ยครับวัสดุปลูกสองตัวนี้จึงเป็นวัสดุหลักที่นำมาปลูกต้นกล้วยไม้ดินกันนะครับ สำหรับกล้วยไม้ดินนะครับ ก็เป็นไม้ที่อย่างที่ผมบอกนะครับ ชอบแดด และก็ชอบดินที่มีความชื้น ดังนั้น เราต้องให้น้ำกล้วยไม้ดินทุกๆวันนะครับ แต่ถ้าเป็นไปได้เนี่ยให้วันละสองรอบเช้าเย็นก็ดีนะครับ แต่ถ้าไม่มีเวลาก็วันหนึ่งให้ได้สักหนึ่งครั้ง ก็น่าจะเพียงพอแล้วนะครับสำหรับการปลูกต้นกล้วยไม้ดิน คลิปนี้ก็ได้ นำเพื่อนๆมาพบกับต้นกล้วยไม้ดินนะครับ ก็เป็นไม้อีกหนึ่งตัวนะครับ ที่น่าจะ นำหามาปลูกกันนะครับ เนื่องจากดอกเนี่ยสามารถให้ดอกทั้งปีนะครับ ให้ดอกทั้งปี แล้วก็ดอกเนี่ยมีความสวยสดงดงามนะครับ ไม่แพ้กล้วยไม้โดยทั่วไปเลยนะครับ นะครับ แต่ราคาก็ยัง ถือว่า ราคาจะสูงกว่ากล้วยไม้โดยทั่วไปนะครับ สำหรับกล้วยไม้ดินนะ ก็ถือว่าเป็นกล้วยไม้ที่ให้ดอกทั้งปี แล้วก็ดอกให้ดอกช่อใหญ่นะครับ แล้วก็เนื่องจากเป็นไม้ที่ อยู่ในดินนะครับ ดังนั้นเขาจึงมีหัวหรือมีเง่าอยู่ในดิน ทำให้ต้นไม้ต้นนี้ตายยากนะครับ ต่างกับกล้วยไม้ โดยทั่วไป นะ กล้วยไม้ดินเนี่ย จะมีหัวหรือมีเง่าอยู่ใต้ดิน ดังนั้นการปลูกการดูแลนะครับ ก็อย่างที่ผมบอกนะครับ ชอบดินร่วนซุย ชอบความชื้น ชอบแดด แต่ถ้าได้พรางแสงนะครับ พรางแสงสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นการดีนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า